เรามาเปรียบเทียบน้ำหนัก กันดีกว่าครับ มีลูกเหล็ก ลูกแก้ว แล้วก็ลูกดินปั้นครับ เริ่มจาก ลูกเหล็กขนาดแปดมิลนะครับ ลูกเหล็กขนาดแปดมิล หนัก สองจุดศูนย์ กรัมครับ ลูกแก้ว ลูกแก้วขนาด สิบหก มิลนะครับ ลูกแก้วขนาด สิบหก มิล หนัก ห้าจุดสี่ กรัม ต่อไปเป็นลูกดินปั้นครับ ลูกดินปั้นเนี่ย น้ำหนักจะไม่คงที่ครับ แล้วแต่แห้งมากแห้งน้อย แล้วก็ขนาดก็ จะใกล้เคียงกันไม่เท่ากันทุกลูกครับ ลูกดินจะไม่ค่อยเท่ากัน ลูกดิน ขนาด ยี่สิบถึงยี่สิบสาม มิล น้ำหนัก สิบสอง กรัมครับ เนี่ยครับ เปรียบเทียบน้ำหนักให้ดูครับ เรามาดู น้ำหนักของเจ้าตัวนี้บ้างครับ ว่าจะหนักเท่าไหร่ หนังสติ๊กเหล็ก หนังสติ๊กเหล็กแบบปรับแต่งได้ครับ ปรับแต่งศูนย์เล็งได้ เราจะมาดูน้ำหนักกันนะครับ ว่าหนักเท่าไหร่ ชั่งแล้ว น้ำหนัก สองร้อยหกจุดเจ็ด กรัมครับ รวมเส้น แล้วก็รวมหนังรองนะครับ อันนี้เป็นหนังสติ๊กทรงแปลกของผมที่ผมประดิษฐ์มานะครับ แปลกมากแต่ใช้งานได้จริงครับ วัสดุก็หาง่ายราคาถูก เอ่อ สามารถทำเลียนแบบได้นะครับ ไม่เป็นไร แบบของไทยประดิษฐ์ครับ อันนี้จะมีจุดศูนย์เล็งนะครับ จุดศูนย์เล็งคือตรงหัวง่ามนี้ครับ เป็นร่องง่ามนี่เลย เราเป็นใช้เป็นจุดศูนย์เล็ง ถ้าเราจะปรับแต่ง จุดศูนย์เล็งข้างหน้านะครับ เราก็คลายน็อตสองตัวเนี่ยครับ น็อตตัวเมีย เบอร์สิบสอง แล้วก็ไขควงปากแฉกเนี่ยครับ ขันออก ขันแล้วก็ให้มันเลื่อนตามรูสไลด์เนี่ยครับ ปรับแต่งตามอำเภอใจเลยครับ ปรับแต่งตามใจชอบได้เลย เป็นหนังสติ๊กไฮเทค เนี่ยครับ แปลกแต่ดีนะครับ ยางวงก็ ถุงหนึ่งเป็นถุงใหญ่ครับ ยางวง ยางวง วงกว้าง เอามาถักเป็นแบบเนี้ยครับ ถุงหนึ่งก็ราคาแค่ ห้าสิบห้าบาทถึงหกสิบบาทครับ มัดทีใช้ลืมครับ ขาดบ่อยก็ช่างมันไม่เป็นไร แต่มัดทีก็ยิงได้นานครับ แล้วแต่เรายิง ยืดยางมากยืดยางน้อย เฉลี่ยอายุการใช้งานถ้าใส่แล้วมัดแล้วก็ดึงเอ้ยก็ยิง อายุการใช้งานก็ หนึ่งถึงสาม วันครับ เนี่ยครับ พกพาสะดวกพอใช้ได้ครับไม่หนักเท่าไหร่ ครับ หนังสติ๊กไฮเทค ปรับแต่งศูนย์เล็งได้ โอ้เท่เหลือเหลือรับประทานเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ ติดตามผมต่อเลยดูเลย นี่คือการเล็งหนังสติ๊ก แบบ เก้าสิบ ดีกรีครับ มารับชมกันได้เลย วิธีการเล็งก็คือ อันนี้คือจุด จุดศูนย์เล็งครับ จุดหน้าครับ จุดศูนย์เล็ง จะอยู่ตรงร่องน็อตพอดีเนี่ยครับ ด้านบน แล้วก็ การปรับแต่งนะครับ การปรับแต่งจุดศูนย์เล็งข้างหน้า ระดับความสูงความต่ำก็เลื่อนจากร่องน็อตเนี่ยครับ โดยใช้คีมจับ ประแจเบอร์สิบสองจับแล้วก็ ไขควงแฉกเนี่ยครับ อันนี้เรามาพูดถึงศูนย์ศูนย์หน้านะครับ ศูนย์หน้าเราปรับแต่งได้ตามโครงหน้าของเรา เป็นหนังสติ๊กไฮเทคครับ ถ้าศูนย์หลังก็จะเล็งแบบนี้ครับแบบ เก้าสิบ ดีกรี แต่ของผมนี่จะเป็นจุดตายตัวครับสูตรของผม สูตรตายตัวเขาว่าจะอยู่ร่องปากครับไอ้ตรงรังกระสุนเนี่ยครับ จับแบบนี้ แบบเนี้ยครับ เล็งแบบนี้ จุดศูนย์หลังจะอยู่ตรงปากครับ ส่วนจุดศูนย์หน้าเนี่ยเราจะปรับแต่งให้เป็นระดับสายตาครับ สูงต่ำ แล้วแต่โค้งหน้าของเราครับ เก้าสิบ ดีกรี ถ้ามองจาก ด้านหน้านะครับ จะเป็นแบบนี้ เวลาการเล็งนะครับ ระดับสายตา ตรงกับเส้น เส้นยางหนังสติ๊กนะครับ เส้นยางวง เวลาการมองเนี่ย เส้นบน กับเส้นล่างต้องตรงกันนะครับ ให้เป็นแนวขนานตรงกัน แบบนี้เลย ครับผม อ่าเดี๋ยวเรา มารับชม การมองจากด้านหลังนะครับ เป็นยังไง วิธีการเล็งนะครับ เราจะมองให้เห็นเป็น มองความไกลระยะสิบเมตรนะครับ จุดศูนย์เล็งข้างหน้าคือตรงนี้ครับ ในร่องน็อตนี่เลย เราจะมองไปแบบนู้นครับ อันนู้นคือเป้านะครับ กระป๋องสีแดงเล็กๆแกว่งไปแกว่งมาลมแรงเนี่ย ครับ ผมจะสาธิตนะครับ การเล็งแบบเก้าสิบดีกรีครับ เอาศูนย์หน้าเล็งไปที่เป้าอย่างเงี้ยครับ มองให้เป็นแนวเส้นตรงแบบเนี้ยครับ เนี่ยครับ เส้นบนกับเส้นล่าง เส้นบนกับเส้นล่างต้องตรงกันนะครับ มอง จุดศูนย์เล็งให้ตรงระดับสายตาแบบนี้ครับ ครับ ต้องควบคุมมือให้นิ่งนะครับ จะเป็นในลักษณะนี้ครับ เราจะมาทดสอบความแรงกันนะครับ ของลูกกระสุน เราจะทดลองเป้าเดียวนะครับ ยิงครั้งเดียว ว่าจะเป็นยังไง เราจะใช้ลูกแก้วครับ ลูกแก้วขนาด สิบหก มิล เราจะลองดูซิว่า ตำแหน่งของลูกกระสุนเนี่ย ผมจะเล็งให้โดนประมาณกลางกระป๋องนะครับ แต่ถ้าเรายิงแบบ ไม่กลางกระป๋องเนี่ยโดนริม สมมุติโดนตรงนี้ โดนตรงนี้ ยิงพุ่งกระสุนลงมาแบบนี้ครับ ยิงปั๊บ มันจะปลิวไปลักษณะแบบนี้ แต่ถ้าโดนช่วงนี้ กระสุนวิ่งมาชนช่วงนี้ ก็จะเป็นในลักษณะนี้ครับ มันจะพุ่งสะบัด มันจะพุ่งไม่นิ่งครับ มันจะกระเด็นไม่นิ่ง แต่ถ้า กระสุนกระสุน พุ่งตรงมาแบบนี้ ชนช่วงนี้ตรงกลางครับ มันจะไปในลักษณะนี้เลยผลักดันแบบนี้ เราเนี่ยจะมองแทบไม่เห็นเลยนะครับ ดูซิว่าวิถีกระสุนของผมจะพุ่งตรงไปแบบไหน เรากะว่าต้องโดนตรงนี้ ช่วงนี้ ถ้าโดนช่วงนี้นี่ก็ แวบเดียวครับ เหมือนหายตัวได้เลยครับ กระกระป๋องนี่จะหายวับไปเลย ชนไปลักษณะแบบนี้ ชนแบบไม่สะบัด ให้มันกระเด็นไปลักษณะนี้เลยครับ กระสุนพุ่งมา แบบนี้ครับ เรามาเริ่มทดลองกันเลยนะครับ ทดลองกันเลย